CQ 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 จาก Hotel Sierra 2 Alpha Romeo ขออนุญาต ทำการทดสอบสัญญาณให้กับเพื่อนสมาชิกในพื้นที่จังหวัดระยอง และก็สอบถามสถานการณ์ น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดระยองนะครับ เนื่องด้วยว่าตอนนี้นะครับ ทางจังหวัดระยองมีฝนตกหนักตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นมานะครับ บางพื้นที่อาจจะประสบปัญหาเรื่องสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ Hotel Sierra 2 Alpha Romeo จึง จะขอสอบถามเพื่อนสมาชิกในพื้นที่ว่าจุดใดมีน้ำท่วมบ้างนะครับ แล้วก็จุดใดที่เพื่อนสมาชิกต้องการขอความช่วยเหลือบ้างนะครับ ระบบส่งสัญญาณตอนนี้ไม่ได้เปิดระบบอยู่นะครับ ให้เพื่อนสมาชิกปรับความถี่ช่องตรงนะครับ 1456375 ไม่ต้องใส่ duplex ไม่ต้องใส่โทนนะครับ เพื่อนสมาชิกที่ต้องการ ทดสอบสัญญาณกับทาง Hotel Sierra 2 Alpha Romeo contact เข้ามาได้ตั้งแต่เวลานี้ครับ พร้อมแจ้งสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ได้เลยครับ Hotel Sierra 3 X-ray Alpha Oscar เชิญครับ ขอบคุณครับ Hotel Sierra 3 X-ray Alpha Oscar รถยนต์ท่าเรือแหลมฉบัง รับสัญญาณได้ QK ระดับ 5 ครับในพื้นที่มีฝนตกขอบคุณครับ เรียนเชิญสถานีต่อไปครับ Hotel Sierra 1 Oscar Lima Quebec เชิญครับ ขอบคุณครับ Hotel Sierra 1 Oscar Lima Quebec QTH รับขาดนะครับ รับได้ QK 5รับสัญญาณของท่านได้ระดับ 5 ครับ สถานการณ์น้ำท่วมปกติไม่มีน้ำขัง ขอบคุณครับ เรียนเชิญสถานีต่อไปครับ
สวัสดีแฟนเพจซูมระยองครับ อยู่กับซูมระยอง
Echo 27 Delta Charlie Uniform อยู่ไหมครับ
ครับครับยังอยู่ครับ
แถวเพลินใจ3เป็นไงบ้างครับ
ครับครับก็ยังไงร่วม report สัญญาณกับ Hotel Sierra 2 Alpha Romeo เนาะ ผม Echo 27 Delta Charlie Uniform ออกอากาศด้วยสถานีประจำที่ QTH หมู่บ้านเพลินใจ 3 รับสัญญาณ Hotel Sierra 2 Alpha Romeo ได้ QRK ระดับ 5 เสียงดังชัดเจน ช่วงนี้สถานการณ์หน้าหมู่บ้านเพลินใจ 3 น้ำท่วมขังครับรถเล็กไม่สามารถผ่านได้ ปากทางต้นทางลัก น้ำท่วมขังครับตอนนี้ รถเล็กยังสัญจรผ่านไม่ได้ครับรถมอเตอร์ไซค์ไม่สามารถผ่านได้
รับทราบขอบคุณครับ ข้อมูลจาก Echo 27 Delta Charlie Uniform นะครับ หมู่บ้านเพลินใจ3นะครับ มีน้ำท่วมขังนะครับรถเล็กไม่สามารถสัญจรได้ ตรงบริเวณซอยต้นทางลักนะครับรถเล็กไม่สามารถสัญจรได้เช่นเดียวกันขอบคุณครับ Hotel Sierra 2 Alpha Romeo รับสัญญาณในระดับ 5 ขอบคุณครับ เรียนเชิญสถานีต่อไปครับ แจ้งถึงเพื่อนสมาชิกที่มีความประสงค์ต้องการทดสอบสัญญาณกับทาง Hotel Sierra 2 Alpha Romeo นะครับ ช่วงนี้ Hotel Sierra 2 Alpha Romeo เปิดให้ทดสอบสัญญาณนะครับ ความถี่ช่องตรงนะครับ 1456375 ไม่ต้องใส่ duplex ไม่ต้องใส่โทนครับ เพื่อนสมาชิก ที่อยู่ในพื้นที่รับสัญญาณได้ต้องการจะทดสอบสัญญาณ หรือต้องการจะขอความช่วยเหลือ